สาวนี่เก่งมาก
เออเหลือจะเชื่อ
ตอนนี้ไปเดินอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
เราจะทำได้เอ้ย
สาวนี่เก่งมาก
เออเหลือจะเชื่อ
ตอนนี้ไปเดินอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
เราจะทำได้เอ้ยเอ้ย
พวกเขาครับในนามของนี่แหละครับพวกเขาอย่าทด้านสว่างแสงเฮ้ย
เฮ้ย
เรียบพวกเขาครับในนามของ นี่แหละครับพวกเขาอย่าทด้านสว่างแสงเฮ้ย
เฮ้ย
เรียบ นี่แหละครับเจ้าแล้วก็เจ้าคนแล้วก็คนเนอร์
ชิชะนุพงษ์โช ตีห้า
เอาละครับแล้วส่วนทางด้านน้องไอติมอยู่ช้าไม่ได้ครับโอ้โหส่งทีเด็ดลงมาครับสำหรับทางด้านไอจุก